เรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดังมาก ๆ เลยนะครับ ของอิสราเอลก็คือ Iron Dome ระบบนี้มันออกแบบมาเพื่อรับมือภัยคุกคามระยะใกล้ถึงกลาง พวกจรวดปืนใหญ่หรือว่าโดรน
ใช่ค่ะ
ในระยะทำการก็ประมาณ 4-70 กิโลเมตร
มีชื่อเสียงเรื่องความแม่นยำสูงมาก ๆ เลยนะคะ
ระบบนี้มันทำงานยังไงนะครับ เห็นว่ามี 3 ส่วนหลักๆ
ใช่ค่ะ
มีเรดาร์ ELM 2084 แล้วก็ศูนย์ควบคุม BMC แล้วก็แท่นยิงกับขีปนาวุธทาเมียใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ 3 ส่วนนี้ทำงานประสานกัน แต่ถ้าจะให้ชี้จุดเด่นจริง ๆ เนี่ยหัวใจสำคัญอันหนึ่งก็คือตัวเรดาร์ ELM 2084 นี่แหละค่ะ
ครับ มันพิเศษยังไงครับเรดาร์ตัวนี้
คือมันเป็นเรดาร์แบบ ASA ค่ะ Active Electronically Scan Array ใช้การควบคุมลำคลื่นด้วยอิเล็กทรอนิกส์เลย ข้อดีมาก ๆ คือมันไม่ต้องหมุนจานเรดาร์แบบเก่า ๆ ทำให้มันติดตามเป้าหมายได้เยอะมาก ๆ พร้อม ๆ กันแล้วก็เร็วด้วย
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันนี้จำเป็นมาก ๆ เลยเวลาเจอจรวดหลาย ๆ ลูกยิงมาพร้อมกัน แถมยังทำงานบนย่าน S-band ด้วย
S-band
ค่ะทำให้จับวัตถุเล็ก ๆ เร็ว ๆ ได้ดี แม้ในสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เข้าใจแล้วครับ พอเรดาร์จับเป้าได้แล้ว ลำดับต่อไปล่ะครับ จนถึงตอนยิงสกัด มันเป็นยังไง
พอเรดาร์จับเป้าได้ปุ๊บ ข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ศูนย์ควบคุมหรือ BMC ทันทีเลยค่ะ ซึ่งใน BMC เนี่ยจะมีระบบประมวลผลที่ซับซ้อนมาก มันจะวิเคราะห์เส้นทางความเร็ว คำนวณเลยว่าจรวดลูกนี้จะไปตกที่ไหน
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่ามีใช้อัลกอริทึมที่แบบคล้ายๆ AI ช่วยตัดสินใจแบบเรียลไทม์เลย
โห ตัดสินใจแบบเรียลไทม์
ใช่ค่ะ ถ้าคำนวณแล้วว่าจรวดจะตกในพื้นที่สำคัญ อย่างเช่น เขตชุมชน หรือฐานทัพ ระบบถึงจะสั่งยิงขีปนาวุธทามีออกไป
อ๋อ แต่ถ้าคำนวณว่าจะตกในที่โล่งๆ หรือทะเลทรายก็อาจจะไม่ยิงเพื่อประหยัดทรัพยากรสินะครับ
ถูกต้องค่ะ การตัดสินใจไม่ยิงนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะทามีนลูกหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ
ครับผม
พอมันตัดสินใจยิงแล้วเนี่ย ขีปนาวุธทมีนก็จะพุ่งออกไปจากแท่นยิงเพื่อเข้าสกัดเป้าหมายกลางอากาศเลยค่ะ
มาถึงตัวทมีร์บ้างครับ ตัวขีปนาวุธสกัดเองเนี่ย มันมีอะไรพิเศษที่ทำให้มันแม่นยำขนาดนั้นครับ
ตัวทมีรเองก็มีความสามารถหลายอย่างนะคะ อย่างแรกคือความเร็ว ประมาณแม็กซ์ 2.2 หรือก็คือเกือบๆ 2,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงแข็ง ข้อดีคือมันจุดติดเร็ว พร้อมยิงได้ทันที เก็บได้นานไม่ต้องดูแลมาก เหมาะกับระบบที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา
ครับ
ส่วนระบบนำวิถีมันใช้หลายอย่างประกอบกัน มีทั้ง INS ที่เป็นระบบนำทางเฉื่อยในตัวเอง แล้วก็มีเรดาร์เล็ก ๆ ที่หัวจรวด Active Radar Seeker ไว้หาเป้าหมายในระยะสุดท้าย แต่ว่าจุดเด่นจริง ๆ ที่ทำให้มันสกัดได้ผลดีมาก คือหัวรบที่ใช้สิ่งที่เรียกว่า proximity fuse ค่ะ
Proximity Fuse ฟิวส์แบบเข้าใกล้ มันคืออะไรล่ะครับ ต่างจากฟิวส์ระเบิดทั่วไปยังไง ทำไมมันสำคัญขนาดนั้น
คือมันเป็นกลไกอัจฉริยะค่ะที่สั่งให้หัวรบระเบิด เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายในระยะที่กำหนดไว้มากๆ อย่างเช่นไม่กี่เมตร โดยที่ไม่ต้องชนเป้าหมายตรงๆเลย
อ๋อ แค่ฉีดเฉียดก็พอ
ใช่ค่ะ มันจะมีเซ็นเซอร์หลายแบบ อาจจะเป็นเรดาร์จิ๋วๆ หรืออินฟราเรดคอยตรวจจับ พอเข้าใกล้ในระยะสังหารปุ๊บก็สั่งระเบิดเลยทำให้มันทำลายจรวดข้าศึกที่กำลังพุ่งเข้ามาเร็วๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ถึงแม้จะไม่โดนแบบจังๆ ก็ตาม
โห เข้าใจแล้วครับ นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ Iron Dome มีอัตราความสำเร็จสูงกว่า 90%สินะครับ
ปัจจัยสำคัญเลยค่ะ
สรุปจุดเด่นของ Iron Dome ก็คือ ความแม่นยำสูงมาก เคลื่อนย้ายได้สะดวก ทำงานได้ทุกสภาพอากาศ แล้วก็ฉลาดพอที่จะเลือกยิงเฉพาะเป้าที่จำเป็นจริง
ใช่เลยค่ะ แต่มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือต้นทุน
ๆ ครับ
ขีปนาวุธทาเมียหนึ่งลูกเนี่ย ราคาประมาณ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าเทียบกับจรวดพื้นๆของฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะราคาแค่หลักร้อยดอลลาร์
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายเชิงเศรษฐศาสตร์เลย แล้วก็อีกข้อจำกัดคือเรื่องจำนวนถ้าถูกโจมตีแบบที่เรียกว่า saturation attack
คือยิงมาเยอะๆ พร้อมกัน
ใช่ค่ะ ยิงมาแบบมหาศาลพร้อมๆกัน ระบบอาจจะมีขีปนาวุธในแท่นยิงไม่พอหรือประมวลผลสกัดไม่ทันทั้งหมด
อืม เข้าใจครับ
และประเด็นสำคัญอีกอย่างก็คือ Iron Dome เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับเป้าหมายที่เร็วมากๆ อย่างพวกขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกค่ะ
นั่นสิครับ ทำไมถึงสกัดไฮเปอร์โซนิกไม่ได้ มันต่างกันยังไง
หลักๆ เลยก็มีหลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความเร็วล้วนๆไฮเปอร์โซนิกเนี่ยมันบินเร็วกว่ามัค 5 ขึ้นไป
Mach 5
ค่ะ ขณะที่ทาเมียของวาวทำได้แค่ประมาณมัค 2.2 คือมันไล่ไม่ทันค่ะ
ครับ
อย่างที่ 2 คือ วิถีการบินขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้บินมาตรงๆ เป็นวิถีโค้งแบบเดิมๆ แต่มันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้กลางอากาศ
เหมือนมันเลี้ยวหลบได้
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้ระบบป้องกันคาดเดาเส้นทางและคำนวณจุดสกัดได้ยากมากๆ เหมือนพยายามยิงเป้าที่มันดิ้นไปมาได้ตลอดเวลา
โห ยากเลย
ยากมากค่ะ แล้วก็เวลาในการตอบสนอง ทั้งตรวจจับ ตัดสินใจ ยิงสกัด มันสั้นลงมากๆ เพราะเป้าหมายมันเร็วเหลือเกิน นอกจากนี้ยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากคือ Plasma Shield ค่ะ
Plasma Shield ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ แล้วมันส่งผลยังไงล่ะ
มันคือ จะอธิบายยังไงดี คือพอวัตถุบินด้วยความเร็วสูงมากๆ ในชั้นบรรยากาศเนี่ย ความร้อนจากแรงเสียดทานกับอากาศมันสูงมาก จนทำให้อากาศรอบๆ ตัววัตถุแตกตัวเป็นไอออน กลายเป็นสถานะพลาสมาห่อหุ้มเอาไว้ค่ะ
อ๋อ เป็นชั้นพลาสมาหุ้มไว้
ใช่ค่ะ ผลกระทบสำคัญเลยก็คือ ชั้นพลาสมาเนี่ย มันสามารถดูดซับหรือไม่ก็หักเหคลื่นเรดาร์ได้
หมายความว่า เรดาร์มองเห็นยากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ทำให้ระบบตรวจจับมองเห็นเป้าหมายได้ยากขึ้น หรือเห็นช้าลงไปอีก เหมือนมันมีเกราะล่องหนชั่วคราวหุ้มตัวเองอยู่
โห มีแบบนี้ด้วย
ค่ะ แล้วมันอาจจะรบกวนสัญญาณสื่อสารหรือ GPS ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่มากๆ สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศทุกระบบเลย ไม่ใช่แค่ Iron Dome อย่างเดียว เมื่อต้องเจอกับภัยคุกคามระดับไฮเปอร์โซนิก
สรุปแล้ว Iron Dome ก็คือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงกลาง ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เลยนะครับ โดยเทคโนโลยีเด่น ๆ อย่างเรดาร์ AESA การประมวลผลที่ฉลาด มีอัลกอริทึมช่วยตัดสินใจ แล้วก็ตัวขีปนาวุธทามิลที่มี proximity fuse ทำให้สกัดแม่นยำ
ค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับต้นทุนที่สูง มีข้อจำกัดถ้าเจอการโจมตีแบบอิ่มตัว แล้วก็ยังไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่อย่างไฮเปอร์โซนิกได้ ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่อาวุธเชิงรุก โดยเฉพาะพวกไฮเปอร์โซนิกเนี่ย มันทั้งเร็ว ทั้งหลบเก่ง แถมยังมีเกราะพลาสมาป้องกันตัวเองได้อีก มันกำลังพัฒนาไปเร็วมาก คำถามคือ แล้วระบบป้องกันภัย หรือโล่ของเราในอนาคตเนี่ยจะต้องมีวิวัฒนาการไปทางไหน เพื่อที่จะรับมือกับหอกที่มันทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ได้
อืม
สมดุลระหว่างการรุกกับการรับ หรือหอกกับโล่เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนต่อไป อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากเลยครับ
ยินดีค่ะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ